สวัสดีครับผม สวัสดียามค่ำๆนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับ จะเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ เอ็น พี อี นะครับผม สินค้าผลิตไทยนะครับ คุณภาพไทยๆนะครับ อุปกรณ์คัดเกรดถือว่าดีทีเดียวนะครับผม ก็จะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับก็แก๊กก็แก๊กขากล้องผมนะครับทะเลาะกันประจำนะครับผม มาทดสอบดูนะครับ ตัวนี้ ไมค์เขาก็จะเป็น ไมค์แบบ balance นะครับ ไม่ต้องเร่งเสียงมากนะครับ เช็คเช็คเช็ค two three มาทดสอบ echo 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 เช็ค เป็นไมค์แบบ balance แล้วนะครับผม ก็สามารถดึงสายได้ยาวนะครับ และเสียงไม่ตกด้วยนะครับ ก็จะต่อผ่านมาที่ cross นะครับทดสอบ cross กันเลยนะครับ ตัวนี้เป็น cross สองทางนะครับยี่ห้อ เอ็น พี อี นะครับ รุ่นก็ตามนี้นะครับหมุนไปหมุนมาเริ่มเวียนหัวแล้วนะครับผมลองเสียงเลยนะครับผม เสียงมาอย่างเสีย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 ง เดี๋ยวมาเริ่มที่ channel หนึ่งนะครับผม ไม่มีข้อแคกนะครับ มีความแม่นทีเดียวนะครับผม คอกแคกคือขากล้องผมนะครับ เดี๋ยวขยับมานะครับผม ครับเตรียมจัดจำหน่ายนะครับ ราคาก็ จะมีรายละเอียดอยู่ในโพสต์อีกทีหนึ่งนะครับผม สนใจสามารถ ทักแชทได้นะครับ ของเราโอนส่งของไม่มีปลายทางนะครับ นี่เลยนะครับ ร้านนุอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม